มองอยู่นานนึกว่าใคร ญาญ่า อุรัสยาอวดสีผมโทนสว่างลุคนี้ดูเป็นสายฝอแบบสุดๆ เป็นนางเอกลูกครึ่งที่ต้องบอกเลยค่ะว่าจะแต่งลุคไหนเนี่ยก็ดูสวยออร่าแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา ที่ล่าสุดนั้นญาญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองหลังจากที่ทำการย้อมสีผมโทนสว่างทั้งหัว ซึ่งงานนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพราะน้อยครั้งเลยล่ะค่ะที่จะได้เห็นญาญ่านั้นย้อมโทนสีแบบนี้ ภายหลังจากภาพนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างก็มีแฟนคลับมากมายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยอาทิ มองนานมาก สุดปัง ฝอเอยฝอใจสวย โอ้ย ฝอมากพี่ญ่าสวยอินเตอร์จริงๆพี่ญ่าสวยมากอยู่แล้ว นานๆเห็นลุคนี้เลิศมากเป็นต้น เรียกได้ว่าลุคไหนๆสาวญาญ่าของเราเนี่ยก็เอาอยู่ทุกลุคจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ